ได้แล้วได้ถึงละ ประมาณตรงนู้นอะ คนมันมุงกันไงเลย
ปัจจัยไม่ต้องถวายนะคะ หลวงตาไม่รับ เมื่อหลวงตาเดินมาถึงแล้วกรุณาถอดหมวกด้วยนะคะ
เดี๋ยวมันตำเท้าหลวงตาครับ
ขอความกรุณานะคะน้ำดื่มที่จะถวายหลวงตานะคะกรุณายกขึ้นสูงๆนะคะถ้ามีอะไรค่อยยกของ
ก้านเขียวนะครับออกนะครับเดี๋ยวมันตำเท้าหลวงตาครับ
ไม่เป็นไร ปัจจัยไม่ต้องถวายนะคะหลวงตาไม่รับเป็นปัจจัยนะคะ
นะอยู่ตรงเสือนี่แหละ เสือต้นนู้นเลยอ่ะ
รถล้มลงด้วยนะครับกระเป๋าเอาไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังเลย
ค่ะ เดี๋ยวมาใกล้ๆหุบค่ะ
ลุกน้ำให้ซ้อนกันลุก ยกก็ได้พวงมาลัยไว้ข้างบน ลุกที่ ได้แป๊บเดียวไม่เป็นไร
ไม่ต้องซ้อนข้างหลังนะครับ หาที่โล่งเข้าข้างนะครับเพราะหลวงตาเอื้อมไม่ถึงนะครับ ให้หลวงตาเคาะหัวนะครับ
แม่ อยู่
เอาไว้ด้านหลังนะครับ น้ำแพ็คเดียวยกควรยกให้หลวงพ่อนะครับ ยกขึ้นถวายนะครับ หลวงตาก้มไม่ไหวนะครับ ตาเจ็บหลังนะครับ
แม่ของตัวเองไม่เรียบร้อยด้วยนะคะ
มาทักแทรกกันนี้มา ตามมาทักแทรกกันนี้
นี่มาทางแม่ก็ได้รู้แม่ไง
ยกได้รบกวนยกรอเลยนะครับ ยกได้ยกรอเลยนะครับ ยกได้ยกรอเลยครับรอเลยครับ
แม่บอกให้ถอด ยก ยก
ยกรอเลยครับหลวงตาจะได้เร็ว
โอ้ของตาที่ดอกไม้นะ
ยกรอเลยครับยกรอเลย ยกรอเลยครับ
น้ำตั้งรอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถมาเก็บทีนะ
ยกรอเลยครับยกรอยกรอเลย
น้ำดื่มตั้งรอเจ้าหน้าที่มาเก็บนะเดี๋ยวเราจะที่มาต่อนะ ได้เลยนะ เก็บมาที่ก่อนเดี๋ยวได้เลย น้ำดื่มตั้งรอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ มีเจ้าที่มาเก็บนะ ไปได้เลยนะ น้ำดื่มตั้งรอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเจ้าที่มาเก็บอีกทีนะ น้ำดื่มตั้งรอก่อนนะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะใส่รถกระบะนะ